ถึงแล้วค่ะทุกคน โอ้ตอนนี้เราอยู่ที่ซกโซนะคะ และอันนี้คือห้องพักของเราในคืนนี้ค่ะทุกคน ดูมีโซฟา มีจากุชิ แล้วดูวิว โอ้โห วิวทะเลแบบ สามร้อยหกสิบ องศา วิวสวยมากทุกคน แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้คือเป็นจุดที่สามารถลงเล่นน้ำได้เลย ทุกคนจะสังเกตได้ว่ายังตอนนี้ก็คือมีคนเล่นน้ำอยู่เต็มรอบๆชายหาดเลยนะคะ แต่ว่าที่พักที่เราพักวันนี้นะทุกคนมันจะเป็นสไตล์เหมือน Airbnb หน่อยของใช้ครบก็มีอ่างจากุชี่ที่ใหญ่มากนะคะ อ่างจากุชี่อันนี้คือแช่ได้สี่คนเลย แล้วก็มีโต๊ะกินข้าวของใช้ครบห้องน้ำสะดวกสบาย แต่ว่าที่เราพักคืนนี้มันจะเป็นสไตล์ Airbnb นะทุกคน มันจะไม่มี reception เหมือนโรงแรม ไม่มีคนคอยต้อนรับหรือคอยเปิดประตูให้ อย่างเมื่อกี้ที่เราลงมาคือเราก็จะต้อง เอ่อมาเปิดถือกระเป๋าแล้วก็มากดรหัสเข้าตึกเอง แล้วก็ขึ้นลิฟต์มา แล้วเขาจะมีคีย์การ์ดสำหรับเข้าห้องให้เราหนึ่งใบ เออเราก็ต้องเหมือนดูแลตัวเอง จะจะไม่ได้มี reception เหมือนโรงแรมนะ ห้องนี้ราคา สามพันห้าร้อย บาทต่อคืนนะคะทุกคน เราจองมาใน Agoda ว้าว ชอบไหมคะทุกคน วิวสวยมากเลย